กฎหมายชายคาปัญหาชาวบ้าน โดยสำนักงานอัยการสูงสุด
วันนี้อาจารย์บอกว่าจะส่งความคืบหน้าคดีลัลลาเบลนะคะสัญญาณจากอัยการปรเมศวร์ อินทรชุมนุมมาแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณสุนันท์ครับ
เชิญค่ะอาจารย์
เมื่อเช้า ก็ได้มีการ คุยกันเรื่องคดีลัลลาเบลหลายคนตามเป็นคดีที่สังคมให้ความสนใจนะครับก็ขออนุญาตว่าผ่านทางสวพแล้วกันผมไม่ได้ให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวเลยทั้งสิ้นแต่อยากจะบอกว่าคดีนี้ยังอยู่ในความสนใจของเราอยู่นะครับคดีก็ส่งมาตั้งแต่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วสน.บุคโลก็ส่งมาก็จำนวนหนาพอสมควรหนาเยอะทีเดียว
ค่ะ
แล้วก็มีคณะทำงาน 6-7 คนเรื่องนี้ต้องลงไปนั่งดูนะครับก็ตรวจสอบสำนวนแล้วก็ต้องยอมรับว่าพนักงานสอบสวนสน.บุคโลน.8ก็ทำสำนวนได้ดีครับแต่ก็ยังมีส่วนที่ขาดบ้างนะครับซึ่งก็คงจะต้องพิจารณาโดยละเอียดกันต่อไปคดีนี้มีผู้ต้องหาทั้งหมด6 คน คนที่เรารู้จักดีก็คือคุณน้ำอุ่นนะครับและอีก5
ค่ะ
คน5 คนที่บ้าน นะครับก็เป็นผู้ต้องหาในคดีนี้มาทั้งหมดซึ่งผลการตรวจสำนวนแล้วเนี่ยคิดว่าน่าจะสั่งสำนวนได้ภายใน กลางเดือนนี้นะครับกลางเดือนนี้แล้วก็ดำเนินการไปตามขั้นตอนของกฎหมาย ก็คือเมื่อเช้าคุณแม่ของผู้ตาย พาหลานมาพบด้วย ก็คุยกันเราก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นนะครับก็ตอบกันอย่างตรงไปตรงมา ตรงนี้ใช้ได้ตรงนี้ใช้ไม่ได้ตรงนี้เห็นด้วยไม่ได้ก็คุยกันก็ดีครับเมื่อวานได้คุยผมเข้าใจว่าเราได้คุยกับผู้เสียหายและผู้เสียหายก็สบายใจนะครับว่าทุกอย่างจะเป็นไปตามขั้นตอนของตัวบทกฎหมายทั้งหมดซึ่งก็ไม่น่าเป็นห่วงอะไรนะแล้วขอเวลานิดนึงผมเองยังไม่ได้พิจารณาโดยละเอียดแต่มีคณะทำงานก็พิจารณาแล้วก็เดี๋ยวจะพิจารณาแล้วสั่งเสร็จเมื่อไหร่แล้วก็ คงจะผ่านทางสวพนี่แหละ แจ้งให้ทราบอีกทีนึงขอให้ติดตามไปแล้วกันแล้วก็ทุกฝ่ายได้รับความเป็นธรรมโดยเฉพาะสังคมได้รับความเป็นธรรมอย่างยิ่งกับกรณีต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับก็ชี้แจงผ่านผู้นั้นเพียงเท่านี้ในวันนี้ไลฟ์สดวันพุธนะครับ
ค่ะใช่ค่ะทุกวันพุธค่ะอาจารย์
ผมต้องหาโอกาสไปออกอากาศบ้างแล้วล่ะวันพุธเนี่ย
ค่ะ ยินดียินดีค่ะ
เอาวันเดือนนี้นะปีนี้เดี๋ยวแต่ยังไม่รู้วันไหนนะเดี๋ยวกันดูวันหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
จะไปไลฟ์สดตอนเช้าฟังคุณอะไรนะใส่หมวกสวยหมวกสวยเนี่ย
คุณชัยธนะอ๋อคุณณัชยาค่ะ
แล้วคุณนันมีหมวกไหมเนี่ย
กำลังหาอยู่เหมือนกันนะคะค่ะ
โอเคเอาเลยครับเชิญคำถามได้เลยครับ
คำถามท่านแรกมาทาง SMS นะคะเขาสงสัยเรื่องบุกรุกป่าสงวนนะคะอาจารย์ว่า
ครับ
ปกติคนที่บุกรุกป่าเนี่ย ต้องถูกจับเลยหรือว่าต้องรอพิสูจน์อะไรกันอีกนะคะเพราะว่ากรณีสสปรินาเนี่ยเขาบอกว่า กรมป่าไม้ก็เข้าไปรังวัดแล้วยังจะต้องรออะไรกันอีกล่ะคะ
ครับ โดยปกตินะครับถ้าเราเข้าไปแล้วพบเขาอยู่ในบริเวณที่เกิดเหตุ
ค่ะ
เราก็จับเลยครับ
ค่ะ
จับเลยเพราะเป็นความผิดซึ่งหน้าแต่กรณีนี้เนี่ยผมเข้าใจว่ามันไม่ได้เป็นความผิดซึ่งหน้ารู้แต่ว่าผู้ครอบครองซึ่งเป็นขั้นตอนของกระบวนการดำเนินคดีตามปกติก็ต้องทำพยานหลักฐานให้ได้ความว่าที่ตรงนี้นะตรงกับที่เขา
ค่ะ
ครอบครองจริงนะก็อาจจะดูจากที่ไอ้แจ้งปปช.แล้วก็แจ้งพนักงานสอบสวนพนักงานสอบสวนก็รวบรวมพยานหลักฐานแล้วขอออกหมายเรียกถ้าเขามาก็ดีไปถ้าเขาไม่มาก็ออกหมายจับครับ
ค่ะ ค่ะแล้วก็ข้อที่2เขาบอกว่าถ้าไม่จับกันแบบนี้เนี่ยชาวบ้านตาดำๆสามารถจะเอาแนวทางการทำงานของเจ้าหน้าที่มาเป็นบรรทัดฐานได้ไหมคะอาจารย์
อ๋อเหมือนกันทั่วประเทศครับคดีป่าไม้ที่สุราษฎร์ธานีที่พิษณุโลกนะครับที่ผมทำคดีอยู่เนี่ยก็เป็นแบบเดียวกันคือถ้าพบชาวบ้านอยู่ในที่เกิดเหตุก็จับเลยแล้วส่งพนักงานสอบสวนเพราะเป็นความผิดซึ่งหน้าแต่ถ้าคนที่บุกรุกไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุเราก็ต้องแจ้งพนักงานสอบสวนและพนักงานสอบสวนอาจใช้เวลาระยะเวลานิดนึง5
ค่ะ ค่ะ
วัน 10 วันออกหมายเรียกสอบสวนออกหมายเรียกไม่มาก็ออกหมายจับอันนี้เป็นมาตรฐานครับเป็นมาตรฐานเพียงแต่คดีก่อนหน้านี้ประชาชนไม่มีโอกาสได้รับรู้ครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
อันนี้คือเรื่องปกติครับ
ค่ะแล้วก็อีกท่านหนึ่งก็ยังวนๆอยู่เรื่องเดียวกันนะคะเขาบอกว่าการที่อดีตสสออกมาขู่ว่าจะฆ่าตัวตายถ้าศาลชี้ว่าผิดกรณีบุกรุกป่าเขาถามว่าคำพูดคำจาพฤติกรรมแบบนี้เนี่ยเป็นการข่มขู่ศาลหรือไม่แล้วมันจะมีผลอะไรต่อการพิจารณาคดีไหมคะอาจารย์
ครับ ก็เป็นลักษณะของการข่มขู่นั่นแหละคือเรียกอะไรคือการเอาชีวิตไปต่อรองกับการวินิจฉัยการสั่งการตัดสินคดีของผู้พิพากษาซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่ควรกระทำโดยเฉพาะท่านเคยเป็นถึงอดีตรัฐมนตรีในเมื่อแต่ผมจำไม่ผิดนะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ไม่ควรจะเอาเรื่องว่าขู่ว่าถ้าอย่างนั้นแล้วจะไม่ใช่ปล่อยให้ศาลตัดสินไปโดยความเขาเรียกอะไรอิสระ ไปตามเนื้อผ้าถ้าคดีจะต้องขึ้นสู่ศาลก็ให้ศาลเขาว่าไปตามนั้นเราไม่ควรไปยุ่งเกี่ยว นะครับไม่ควรไปยุ่งเกี่ยวก็จะ
ค่ะ
ผมเวลาผมวิพากษ์วิจารณ์คดีผมวิพากษ์วิจารณ์คดีก่อนขึ้นศาล พอขึ้นศาลแล้วเนี่ยก็จะหยุด
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราอาจจะไปสร้างเรื่องอะไรไปสร้างภาวะกดดันให้กับการวินิจฉัยของศาลซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำครับแต่ไอ้คดีเนี่ยผมไม่ได้ห่วงอะไรหรอกผมห่วงเลยไปกว่านั้นนิดนึงพูดให้ฟังก็ได้ตอนที่ท่านเลขาปปช.ท่านบอกว่า
ค่ะ
ถ้าแจ้งทรัพย์สินผิดแก้ไขใหม่ได้นี่ผมเป็นห่วงมากกว่าคุณสุนันท์
ค่ะค่ะ
แล้วอีกหน่อยพอถ้าอีกหน่อยมันก็แจ้งผิดกันหมดนี่
นั่นน่ะสิคะ
ถ้าใครจะทุจริตโอ้แจ้งผิดลืมแจ้งอันนี้แจ้งเกินเอาแจ้งเกินไปเพื่ออะไรอีกหน่อยก็มีคนบอก
ค่ะ ค่ะ
ตอนนั้นผมลืมแจ้งจริงๆก็ผมมีมากกว่านั้น
ค่ะ
คืออันนี้ครับที่ผมพูดผมไม่ได้ตำหนิอะไรนะเพียงแต่บอกว่าทำอะไรสักอย่างหนึ่งระวังมันจะเป็นบรรทัดฐานที่จะทำต่อไป
อืม ค่ะ
แจ้งเกิน ขอแจ้งใหม่เพราะมันเกินต่อไปก็แจ้งขาดขอแจ้งใหม่เพราะมันขาด
ค่ะ
ทีนี้ครับปปช.ก็ไม่ต้องทำมาหากินแล้วไม่ต้องตรวจสอบใครแล้วครับพอจะพ้นตำแหน่งก็แจ้งอีกทีนึงก็เก่าๆก็ได้ฝากตรงนี้ด้วยครับ
ค่ะ ค่ะตอนนี้โลกโซเชียลนี่ก็มีภาษิตไทยกระชอนไปหมดแล้วค่ะอาจารย์มีทั้งลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นไม้หลักปากขี้เลนอะไรต่ออะไรกันแบบ เยอะเลย
ครับ
นะคะ
ครับ
นะท่านต่อไปคุณวิชัยยุทธนะคะบอกว่า เจ้าหน้าที่รปภ.คอนโดหมู่บ้านร้านอาหารต่างๆสามารถมายืนอำนวยการจราจรบนถนนหลวงได้หรือเปล่าค่ะอาจารย์
คำตอบจริงๆไม่ได้ นะครับคนที่ทำงานแทนจราจรบนถนนได้ต้องมีสายขาว จำได้ไหมฮะคุณสุนันท์สายขาวที่รับการอบรมแล้วก็มาทีนี้ปัจจุบันเนี่ยมันไม่ได้อบรมพอมาโบกรถให้รถข้างในออกอันนี้ผมว่าจริงๆฝากตำรวจจราจรนะกองบังคับการตำรวจจราจรเรียกไปอบรมที่หมดดีกว่าคือการปล่อยรถเป็นช่วงตรงนี้จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่ทำให้รถติดได้ถ้าคุณปล่อยแต่ข้างในโดยไม่คำนึงถึงข้างนอกฝากไปถึงตำรวจครับ
ค่ะ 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 ค่ะคุณสุมานบอกว่าคุณพ่อมีปืนจดทะเบียนถูกต้องเรียบร้อยคุณพ่อเสียชีวิตนะเขาเองก็อยากจะได้ปืนของคุณพ่อเอาไว้ให้เป็นชื่อเขานะคะขอคำแนะนำมาว่าจะต้องทำยังไงบ้างอะค่ะอาจารย์
ครับ ครับ คืออันดับแรกเราต้องไปขอ อนุญาตมีอาวุธปืนก่อน
ค่ะ
ถ้าเราได้รับอนุญาตให้มีอาวุธปืนจะโอนจากพ่อมาเป็นของเราหรือเมื่อคุณพ่อเสียชีวิตแล้วเราจะเอามาเป็นของเรามันไม่ยากครับขอให้เรา มีใบอนุญาตที่จะมีอาวุธปืนไว้ในความครอบครองก่อนครับ
ค่ะ แล้วก็คุณจีรศักดิ์ขับรถแท็กซี่ที่หมดอายุนะพ
ครับ
รบก็ไม่มีป้ายทะเบียนก็หมดอายุด้วยเหมือนกันนะคะปรากฏว่าโดนเจ้าหน้าที่ตำรวจจับแล้วเขาบอกว่าตำรวจเรียกให้เขาจ่ายค่าปรับ 5,000 บาท นะบอกว่าถ้าไม่มีค่าปรับ 5,000 เนี่ยจะต้องส่งเข้าห้องขังที่ตำรวจที่สถานีตำรวจ1คืนแล้วเช้าส่งฟ้องศาลเขาก็เลยสงสัยว่าที่เจ้าหน้าที่บอกเขาเนี่ยมันถูกต้องตามขั้นตอนกฎหมายไหมคะอาจารย์
ไม่น่าจะถูกครับเพราะคดีเหล่านี้มันเปรียบเทียบได้
ค่ะ
ก็ไปจ่ายค่าปรับกับพนักงานสอบสวนไม่ใช่จ่ายค่าปรับกับคนที่จับนะครับ
ค่ะอันนี้จ่ายที่เขาตั้งโต๊ะเปรียบเทียบปรับที่หน้าด่านเลยค่ะอาจารย์
เปรียบเทียบปรับที่หน้าด่านถ้าเป็นในร้อยอยู่ทำได้ครับปรับได้
ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่ถึงไม่จ่ายตรงนี้ไปจ่ายถ้าปฏิเสธก็ต้องเอาไปขังแต่ถ้ารับสารภาพยังไงเขาก็ต้องเปรียบเทียบปรับถ้าไม่เปรียบเทียบปรับก็ต้องส่งฟ้องศาลไม่ขังแล้วครับเพราะคดีประเภทนี้ก็เรียกคดีขึ้นศาลแขวงพอรับสารภาพปั๊บก็ต้องเอาไปฟ้องเลยไปฟ้องศาลก็จะปรับเลยไม่ต้องขังครับ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ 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 คุณอานพสอบถามเรื่องอุบัติเหตุมีผู้ได้รับบาดเจ็บซึ่งเขาบอกว่าผู้ที่ก่อเหตุทราบภายหลังว่ามีอาการทางจิตไม่ปกติเป็นแบบไบโพล่า คุมตัวเองไม่ได้แล้วก็แอบเอารถออกมาใช้นะคะเขาก็เลยสงสัยว่าแล้วแบบนี้ใครจะต้องรับผิดชอบล่ะคะ
ครับ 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 คนทำก็ต้องรับผิดครับ คนที่ทำไอ้ไบโพล่าไม่เป็นเหตุของการยกเว้นโทษไม่เป็นเหตุของการปฏิเสธไม่ต้องจ่ายเงิน
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ
นะครับ ถ้าเป็นบรรลุนิติภาวะแล้วก็ต้องชดใช้ค่าเสียหายถ้าไม่บรรลุนิติภาวะก็ผู้ปกครองจ่ายถ้าเป็นคนมีโรคจิตจริงๆเป็นโรคจิตจริงๆนะครับผู้อนุบาลผู้ดูแลต้องเป็นผู้รับผิดชอบค่าใช้ค่าเสียหายครับ
ค่ะคุณเฉลิมชัยอยากจะทราบว่ากรณีรถขับมาถึงทางแยกซึ่งเป็นไฟเขียวนะคะนะพอรถเคลื่อนตัวออกปรากฏว่าจักรยานยนต์ฝ่าไฟแดงมาแล้วมาชนกับรถเรานะคู่กรณีก็ได้รับบาดเจ็บนะคะก็เลยสงสัยว่าเราสามารถเรียกร้องค่าเสียหายจากเขาได้ไหมคะอาจารย์
ได้ครับได้อยู่แล้วถ้าเขาผิดเขาต้องจ่ายอยู่แล้วครับ
ค่ะคือจะบอกว่าเขาเจ็บแล้วจะไม่จ่ายอันนี้ไม่เป็นข้อปฏิเสธนะ
ไม่เกี่ยวกันไม่เกี่ยว รถเล็กรถเล็กจะได้เปรียบรถใหญ่ไม่ใช่แต่คนเจ็บแล้วไม่ได้จ่ายค่าเสียหายไม่ใช่เขาทำตัวเขาเองครับ
ค่ะ ค่ะคุณสมพรค้างค่างวดรถอยู่3งวดปรากฏว่าหาเงินได้ แค่2งวดนะคะจะเอาไปจ่ายไฟแนนซ์เขาไฟแนนซ์ไม่รับบอกว่าต้องมาจ่ายทีเดียว3งวดเลยนะคะก็เลยปรึกษามาว่าในทางกฎหมายเนี่ยเรามีทางออกอะไรอย่างอื่นไหมคะอาจารย์
ครับ ที่อย่างนี้ครับแนะนำให้ไปที่ศาลไปสำนักงานวางทรัพย์เอาเงินค่างวดเนี่ยไปจ่ายที่สำนักงานวางทรัพย์สำนักงานวางทรัพย์ก็จะเรียกไฟแนนซ์มาเองครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ แล้วก็คุณชุมพล จดทะเบียนสมรสกับภรรยาได้ปีเดียว นะเขาบอกว่าตอนนี้ไปกันไม่ได้แล้วกำลังจะหย่านะคะภรรยาก็จะขอแบ่ง
ครับ
ทรัพย์สินทั้งที่เขาบอกว่า มันไม่ได้มีอะไรร่วมกันมีแต่ ที่ดินที่พ่อโอนให้ก่อนที่เขาจะจดทะเบียนสมรสก็เลยสงสัยว่าแล้วจะมาขอแบ่งที่ดินแปลงนี้มันจะได้หรือเปล่ามันใช่สินสมรสไหมคะอาจารย์
ไม่ได้ครับอันนี้เป็นสินส่วนตัวครับมีอยู่ก่อนสมรสแบ่งไม่ได้แต่ถ้าหลังจากการสมรสแล้วมีทรัพย์สินใดไม่ว่าจะได้มาโดยส่วนตัวยังไงก็ต้องแบ่งเหมือนกันนะครับคือเราอย่างผมอยากให้นึกอย่างนี้นะบางทีเราก็นึกว่าเอ้ยต่างคนต่างอยู่นะครับเราก็ต้องนึกว่าต่างคนต่างอยู่จริงแต่ว่าก็ช่วยกันทำมาหากินนะครับมีได้มีเสียมีร่วมรักร่วมสุขกันมานะครับเวลาจะกินก็กินด้วยกันเวลาจะ
ค่ะ
จัดการเรื่องอื่นกันด้วยกันก็แบ่งเอาบ้างตามสมควรครับ
ค่ะค่ะวันนี้เข้ามาทั้งหมด9คำถามค่ะอาจารย์
ครับเดี๋ยวผมจะหาวันว่างแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ ผมจะตอบให้พรุ่งนี้ได้ออกแบบรู้ว่าอยู่เดินทางแต่ว่าอาทิตย์นี้ผมจะบอกว่าวันไหนผมจะไปก่อนสิ้นปีสักวันหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ เอาได้ค่ะอาจารย์ได้ค่ะ
นะ
ค่ะ
ไม่ได้ไปเจอน้องๆสถานีเลยเปลี่ยนหน้าไปบ้างหรือเปล่าไม่รู้
ค่ะ เปลี่ยนค่ะเปลี่ยนค่ะ
โอเคครับแล้วเดี๋ยวคุยกันใหม่ครับพรุ่งนี้สวัสดีครับ
ได้ค่ะวันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะอัยการปรเมศวร์ อินทรชุมนุมค่ะ
กฎหมายชายคาปัญหาชาวบ้าน โดยสำนักงานอัยการสูงสุด